สวัสดีครับ พบกับป๋าต้นบอลเต็งกันอีกแล้วนะครับพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่การพบกันระหว่างบอร์นมัธเจ้าบ้านจะเปิดบ้านพบการเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับที่จะแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลา สี่ทุ่มตรงนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดมาได้เลยครับที่ ไลน์ @tn เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับในกลุ่มของเราเป็นกลุ่มฟรีนะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับมีการแจกทีเด็ดกันทุกวันแถมยังมีการจัดกิจกรรมทายผลเพื่อลุ้นรับของรางวัลกันด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่มีแหล่งเชียร์บอลดีๆที่ปลอดภัยและมั่นคงนะครับก็แอดมาได้เหมือนกันครับที่ ไลน์ @tn เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับที่นี่เราของแท้นะครับชัวร์ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยอันดับในรางนะครับบอร์นมัธเนี่ยอยู่อันดับที่ห้านะครับแข่งไปแล้ว สิบเจ็ด เกมเนี่ยพวกเขาชนะมา แปด เสมอ สี่ และแพ้ไป ห้า นะครับโดยทำประตูไปได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประตูเสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตูมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซทีมผู้มาเยือนนะครับขณะนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนนะครับ สิบเจ็ด เกมที่ลงเล่นเนี่ยพวกเขาคว้าชัยไปได้เพียงสามนะครับเสมอ เจ็ด และแพ้ไป เจ็ด ทำประตูได้ทั้งหมด สิบแปด ประตูเสียไปถึง ยี่สิบหก ประตูมีอยู่แค่เพียง สิบหก คะแนนเท่านั้นนะครับ และ Head to Head การพบจะมาในเกมล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของบอร์นมัธที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็นทางด้านของบอร์นมัธที่บุกเอาชนะทางด้านของคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ นะครับสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านของบอร์นมัธที่ดูเหนือกว่านะครับแถมยังเป็นการเก็บคลีนชีทจากทางด้านของคริสตัลพาเลซอีกด้วยนะครับโดยเกมครั้งนี้บอร์นมัธได้เล่นในบ้านอีกแล้วนะครับก็ต้องไปดูว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่า โดยบอร์นมัธของกูซืออันโดนีอิลาโอล่าเนี่ยก็เพิ่งจะบุกเอาชนะแมนยู สามศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้ ห้า เกมหลังในลีกของพวกเขายังคงไม่แพ้ใครนะครับเป็นการคว้าชัยชนะมาได้ถึง สี่ และเสมอมาแค่เพียง หนึ่ง เกมเท่านั้น ส่วนคริสตัลพาเลซของกุซือโอลิเวอร์กาสเนอร์เนี่ยนะครับก็เพิ่งจะเปิดรังพ่ายยับให้กับอาร์เซนอล หนึ่งห้า ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโหเกมนั้นต้องบอกว่าทำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับส่งผลทำให้ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยมาได้เพียง สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นะครับด้านการจัดทัพนะครับเริ่มกันที่ทางด้านของบอร์นมัธก่อนนะครับวันนี้คาดว่าอันโดนีอิลาล่าเนี่ยเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยจะมีอีวานิซอนออสตาร์ยืนเป้าลาสกอร์นะครับแล้วก็ใช้จัสตินไคเวิร์ดรับจ็อบเพย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยคาดว่าโอลิเวอร์กาสเนอร์นะครับจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยจะมีชองฟิลิเป้มาเตต้าออกสตาร์ทยืนเป้าล่าตะข่ายนะครับเราใช้อิสไมล่าซากับเอเบรซี่เอเช่ผนึกกำลังการสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าบอร์นมัธเนี่ยคือหนึ่งในสองทีมนอกสายตาร่วมกับฟอเรสต์ในการแย่งชิงพื้นที่ลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งการเก็บได้ ยี่สิบแปด แต้มจาก สิบเจ็ด นัดที่ลงเล่นเนี่ยคือเรื่องที่พวกเขาเองก็ไม่คาดคิดนะครับอย่างไรก็ดีทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นจากฟอร์มสุดโหดคว้าชัย สี่ จาก ห้า หนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครนะครับและเป็นสกอร์มากมายก่ายกองร่วมๆกว่า สิบเอ็ด ประตูเลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกมองผ่านๆเดี๋ยวก็คงแผ่วแล้วนะครับแต่ตอนนี้กลับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะศักยภาพของเกมรุกบวกกับแท็กติกของกุนซืออันโดนีอิลาล่าเนี่ยกำลังเข้าทรงและพาทีมบินสูงแบบยาวๆนะครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซที่สองเกมล่าสุดในทุกรายการปาชัยรวดนะครับและโดนถลุงแนวรับยับเยินรวบรวมกับแปดประตูนะครับบอกเลยว่าสภาพนี้เจอกับเกมรุกสุดเฉียบคมของคู่แข่งนะครับก็ไม่น่าจะรอดเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะให้เลือกเชียร์ป๋าต้นขอเชียร์ไปทางด้านของบอร์นมัธจะเหมาะสมกว่านะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแหล่งเชียร์บอลดีๆนะครับก็แอดมาได้เลยครับที่ ไลน์ @tn เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าสามารถคลิกลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ป๋าต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ